สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการแชร์ อินเทอร์เน็ตนะฮะจากมือถือเราเข้าเครื่อง PC อ่าปกติมือถือเราก็จะสามารถแชร์ได้ก็คือมี Wi-Fi Hotspot นะฮะก็คือแชร์เป็น Wi-Fi ซึ่ง เครื่อง PC ส่วนใหญ่เราเนี่ยไม่มี การ์ด wireless เหมือนพวกโน้ตบุ๊ก หรือสมาร์ทโฟนด้วยกันเองนะฮะ มีแค่เป็นพอร์ตแลน คราวนี้เราจะมาแชร์ผ่านเป็น ใช้เป็น USB นะฮะสาย USB เรามาดูวิธีการตั้งค่า Setting เพื่อเชื่อมต่อกันเถอะครับ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ Setting นะครับ ปึ๊บ ไปที่ หัวข้อเพิ่มเติมหรือ More แล้วแต่ภาษาของเพื่อนๆที่ตั้งไว้นะแล้วก็การปล่อยสัญญาณ Hotspot นะฮะ ปึ๊บ นะฮะจะเห็นว่าจะมี Wi-Fi นี่ใช่ไหมล่ะ Wi-Fi Hotspot นะฮะซึ่งเราไม่ใช้เราจะใช้เป็น USB นะฮะซึ่งมันยังไม่สามารถ เปิดใช้งานได้ฮะเราต้องทำการเชื่อมต่อ กับ PC ของท่านก่อนนะครับ เอาสาย USB มา โอเค เสียบเข้าไป อ่านี่ฮะ เมื่อมีการเชื่อมต่อแล้วก็คือจะสามารถ คลิกเปิดใช้งานได้ฮะถ้าเครื่องไหนที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวก Windows ตัวเก่าๆนะฮะ จะไม่เจอ driver ของตัวสมาร์ทโฟนเราให้ท่านทำการไปดาวน์โหลดฮะ เนี่ยก็ ประมาณนี้ฮะก็คือตามด้วย ชื่อสมาร์ทโฟนรุ่นสมาร์ทโฟนแล้วก็ตามด้วย USB driver แค่นี้ฮะแล้วก็เอามาลง ต่อไปเราก็กดเปิดได้เลย ปึ๊บ อ่าถ้าถ้าท่านเปิดแล้ว อ่าเราต้องไปเปิดไอ้นี่เราใช่ปะล่ะไอ้ อ่าข้อมูลมือถือนะครับ ปิด Wi-Fi ก่อน ปึ๊บ ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อ เปิด สามจี สี่จี อะไรก็ว่าไปนะฮะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในมือถือเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ อ่า ยังเป็นเครื่องหมายนี้อยู่แสดงว่ายังไม่เชื่อมต่อ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับมาแล้ว นี่ โอเคเราลองเข้าดู นี่ผมเคยเข้าไปแล้วเราจะมาเข้า Facebook ปึ๊บ อ่านี่ฮะเรียบร้อยมาแล้ว จากมือถือเราแชร์เรียบร้อยแล้ว อ่า มีคนแชทมาด้วยมีคนแชทมาด้วย อ่า YouTube สิ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับอ่าความความเร็วอินเทอร์เน็ตของแพ็กเกจที่ท่านสมัครไว้นะฮะ อ่าอันนี้ผมใช้เป็น ดี แท็ก ห้าหนึ่งสอง เค นะฮะ ก็ตามนี้ ก็จบลงไปแค่นี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีปัญหา ขัดข้องตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะมาช่วยแก้ปัญหาให้ครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ